โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้าปวดท้องช่วยด้วยเอ๊ะปวดท้องช่วยด้วยข้ากินอะไรลงไปเนี่ยอ้ายช่วยด้วย
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เฮ้ยข้าหิวจังเลยแถวนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย นั่นมันไอติมนี่นะ นี่ นี่ของใครนะไอติมแท่งนั้นเป็นของใครนะ อืม เราไปกินดีกว่า เฮ้ย รสชาติมันแปลกๆแฮะไม่เห็นเหมือนไอติมรสหวานๆเลยมันคืออะไรเนี่ย โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้าปวดท้องช่วยด้วยเอ๊ะปวดท้องช่วยด้วยข้ากินอะไรลงไปเนี่ยอ้ายช่วยด้วย เฮ้ยเด็กๆไม่ยอมเก็บของเล่นอีกละ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรนะตายแล้วตุ๊กแกนอนหงาย เฟียสครับเฟียสครับตุ๊กแกตัวนี้มันเป็นอะไรเฟียสมาช่วยหน่อยแล้ว เฟียสครับไปช่วยตุ๊กแกแล้วครับอุ้ยอุ้ยน่าสงสารเขา อุ้ยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับพี่เฟียสไปเจอตุ๊กแกตัวนี้นอนหงายอยู่ตรงพื้นนะครับมาม่าสันนิษฐานว่าเขาต้องกินไอติม Pop it ไปแน่ๆเลยเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเป็นไอติมจริงๆอะครับเขาก็เลยปวดท้องแล้วก็นอนหงายอย่างนี้นะครับคุณหมอช่วยเช็คอาการดูให้หน่อยได้ไหมคะ คุณหมอเช็คดูให้หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
หัวใจเต้นอยู่
หัวใจเต้นอยู่โอ้แสดงว่าเขายังไม่ตายนะ แล้วเราจะช่วยเขายังไงล่ะครับ
อืมต้องฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วป้องกันอะไรอะครับฉีดวัคซีนอะ
ป้องกันโควิด
อ๋อป้องกันโควิด <laughs> โอเคไงเดี๋ยวคุณเฟียสจะเป็นบุรุษพยาบาลนะครับเตรียมเข็มฉีดยาให้เฮียหน่อยนะครับเฮ้ยคุณหมอกำลังจะฉีดยาพี่ตุ๊กแกนะครับ
ฉีด
อุ้ย เป็นไงบ้างคะพี่ตุ๊กแก
หายดีแล้ว
ว้าวพี่ตุ๊กแกไม่นอนหงายแล้วนะคะหายไปแล้วนี่พี่ตุ๊กแกเอาหลักฐานมาเลยเพราะว่าพี่ตุ๊กแกกินไอติม Pop it พี่ตุ๊กแกไม่ดูเลยว่ามันไม่ใช่ไอติมจริงๆ Pop it มันกินไม่ได้นะครับแม้แต่เด็กเล็กก็ห้ามอมนะครับมันอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นยางนะครับมันไม่ใช่ไอติมนะคะทุกคน
ฉีดตา
<laughs> ตอนนี้พี่ตุ๊กแกก็หายแล้วนะคะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่ช่วยตุ๊กแกไว้
เป็นดีครับ
ว้าว ขอบคุณพี่เฟียสนะคะ ที่พาพี่ตุ๊กแกไปหาคุณหมอนะคะ พี่เฟียสโอ้ขอบคุณนะคะอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ขอบคุณพี่เฟียสนะคะ จุ๊บ
วัคซีนวันนี้เราขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เย้พี่ตุ๊กแกปลอดภัยแล้วนะคะ
บ๊ายบายไปตา
ตึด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 อ่า <laughs>